แต่กลับบ้านต้องจัดเมนูนี้นะจ้า
เอาละครับผม นี่มันคือลาบ แบบ สับละเอียดเลยนะแม่เนาะ จ้ะเนื้อสับละเอียดจ้ะถึงแม่เดี๋ยวลงไปซอยใส่บาง เฮ็ดคือบ้านเฮานะอืมไปอยากกินแบบซอยกะเฮ็ดหน้าอยู่ซอยได้ แต่เนื้อเขาสับละเอียดเลย
โอ้โหละเอียดยิบเลยเอา นี่ซอยบางๆที่เลยแม่
นี่ละ
ผ้าขี้ริ้วเขาก็สิ คือกันเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เขาสิใส่ผ้าริ้ว
ซอยกันจ้ะ
ผ้าขี้ริ้วขาวนะแม่เนาะ
จ้ะ
ปกติเขาสิกินผ้าขี้ริ้วดำมื้อนี้เล่นขาวเห็นคนสั่งหลายคนแล้วว่าซั่นเนาะมื้อนี้จัดเลยมื้อนี้
จ้ะ
ขอ
จวดจ้าดเลย
เผ็ดๆจักหน่อยมื้อนี้สำหรับ คอสายน้ำขาว สองเศร้าเนาะ เอา
อ่ะผงนัว
เอาแค่ขมอำลำก็พี่อแซ่บ
น โอ้สุดยอด อ่ะน้ำปลา สีสันจักน้อย
อืม
อุ้ยหอมห่วยห่วยล่ะ <laughs> โอ้ยมื้อนี้ สงสัยสิหิวข้าวยายนง
เขา ข้าวคั่วสูตรพิเศษข้าวคั่วสูตรพิเศษหอมขนาดเลยพี่น้อง
<laughs> แม น นายฮ้อยเราเฮ็ดเองกับมือเลย คั่วเองปั้นเองกับมือเลย อ่ะ จัดไอ้จักหน่อยกัน อื้อหือ
อือหือสุดยอด
ซิมก่อน ซิมก่อนซิมก่อน อื้อหือรสชาติสุดยอดเลย
จังได ยอดเลยมั้ย
ตายายมื้อนี้ สามเกลอ
เรียบร้อยไป หาพระเขามื้อนี้ต้องจัดนะครับผมพี่น้องทั้งบ้านเฮา ต้องจัดแล้วล่ะ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
อยู่ในเนาะผู้เมื่อทางบ้าน
<laughs> ได้กินไปเนาะก้อยนี่เนาะ
แมน มื้อนี้ต้องจัดแบบนี้นะครับเด้อ
<laughs>
หาผักลิ้วขาวมาพร้อมตับพร้อม จัดแค่นี้พอ
ปานเฮาก็ส่วนมากก็มีแต่ผ้าดำนะพ่อสามสิบกีบสีดำยังบ่ทันได้ฟอกนั่นล่ะโอ้โหสุดยอดกรุบกรับกรุบกรับ <laughs>
แมน อ่า มันก็มีคือกันเยอะแต่มันก็มีหน่อยอ่ะ
อืมอืม
จัดไป
อืมแกงกรอบๆดีดี
อืม โฮมพี่โฮมน้องจัดแบบนี้แหละครับผมรับรองว่าแซ่บแน่นอน
นะ
มา เอาได้บาทเนี่ยลุยได้บาท
จ้ะมาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล มื้อนี้มากินก้อยนำกัน
อืม
บ่ได้กินหลายมื้อแล้วสิมื้อนี้สิจัดหนักจักหน่อย <laughs> อืม
โอ้ครอบครัวหอมเหมือน
สุดยอดบ่พ่อ
อืม เฮ็ดหยังเฮ็ดเองครับผมคั่วเองข้าวคั่ว ผักชีคือกัน เอามาคั่วเอง มันก็หอม นี่พริกใส่น้ำ
อืม
พริกสวน มาจากบ้านสวนได้พิง
มันก็สุดเท่านี้แล้วกับผักกาดหน่อย <coughs> ผักกาดน้อยน้องน้องสาวมาให้ <coughs> น้องควรน้อง เสรีเอามาให้ <coughs> อืม อืม ตับ <laughs>
ช่วงเทศกาลนี่ครับ ตื่นตั้งแต่เช้าจักหน่อยแล้ว เป็นย่างตลาด ตีหนึ่ง
บ้านเฮาบ่
อ่า
อืม
ตีหนึ่งตีสองเนาะโอ้ยของกินหลายครับ ปลาคือมาจากปลาใหม่ๆ ก็จะสูบมาขาย
ข้าวจี่ก็มีเด้พ่อ
แม่น
<laughs> พ่อไปนาดูนอู้ยข้าวจี่แซ่บแซ่บ
ข้าวจี่ แล้วก็ ปลาท่องโกหน้าดูนนี่แปลกแปลกกว่าหมู่เด้อแซ่บกว่าหมู่
ไปยามใดนายฮ้อยเลาจอบแต่ไปแต่ตลาด <laughs>
มันเป็นสีสันครับ หาซื้อเนื้องามๆมาก้อย
บ้านเฮางัวกะป้อน้อยมื้อนี้ก็งัวกะป้อน้อยเด้อพ่อ
แม่น
เบิ่งอั่น ขาหลังมันน้อยน้อยน่ะ
เบิ่งเนื้อก็รู้แล้ว
จ้ะ ยำลงบ่ได้ก็คิดฮอดบ้านเด้มันมันคือกันกับเนื้ออยู่บ้านเราอะนะ อืม อืม
บ้านลงบ้านเฮา ล้มลงจากตัวตัวตัวก็ เฮ็ด
หมด
แม่นเกลี้ยงตับ
<laughs>
เทเทศกาลนี่
หน้านี้ลูกเต้ากลับบ้านก็ย้านแต่พ่อแต่แม่บ่ได้กินแหน่
โว้ย
ไปจองพูดไว้เนาะ บ้านเราเฮ็ดเป็นพูด
ย้านพี่ย้านน้อง
พูดละพันสองพันบัดว่า
ย้านพี่ย้านน้องบ่ได้อิ่ม
แต่ยายนงเป็นเด็กน้อยพูดละสิบบาทยี่สิบบาท <laughs> ยี่สิบห้าบาท
ตัวยี่สิบห้า
อืม
ทุกมื้อนี้ต้องห้าร้อยขึ้น ซื้อหรือซื้อเป็นโล ต้อง คือที่
พูดพูดยี่สิบห้าก็ได้ทั้งก้อยทั้งอ่อมพุ่นเด้พ่อ
โอ้ยทั้งก้อยทั้งออมเลยทั้งขี้เพี้ยเลยทั้งตับเลยทั้ง
แม่น ได้ทุกอย่าง
หนังพร้อม กระดูกกระเดี่ยวก็ได้ เอามาออมกระดูกวัวแซ่บอย่างนี้ ใส่ผักชีลาวหอมๆบาดเฮา
กระดูกมันอ่อนแน่กระดูกบ้านเฮาเฮ้ยบ่มักคิดฮอดโอ้ยคิดฮอดเด้อสารคาม
อืม อืม อืม
<laughs>
เทศกาลทั้งพี่กับ เรื่องกับ เด็กๆมากกับหมูกระทะแล้ว
แม่น
ยามเว้นกับก้อย
อาหารมันง่าย
อืม ยามเว้นกับก้อยแหน่ เป็ดแหน่ไก่แหน่ล่ะ
แนวหมูกระทะบ้านเราก็สั่งกิโลขายคือกันเนาะพ่อเนาะ
อืม
ทันสมัยแล้วเดี๋ยวนี้
วันที่สองอ่ะ ลงสาป่า วันที่สอง วิดบ่อวิดบ่อ
กินต้มปลาค่อใหญ่
อืม จักต้มจักแกงจัก จี้เหรอ ถ้าเกลือโยนเข้ากองไฟเลย โอ้
น้าฮ้อยเคยเคยเห็นเพิ่นมองปลาดุกบ่ใส่หมดแดงแหม โอ้แซ่บแซ่บ
อืม
ยายนงเป็นเด็กน้อยก็ไปนั่งเคียงข้างนำเพิ่นกินนำเพิ่นเฉยเลย
ก็กินได้บ่เลย
อืม
ใหญ่พากินหยังก็กิน
คือแซ่บแท้ <coughs> เกลือออกคืนแหน่บ่คืนแหน่นะ
อืม
ยกก้อย
สำหรับคนที่บ่ได้ไปจากกรุงเทพหรือบ่ได้ไปเที่ยวไส ก็ต้องจัดด้วยกันนะครับผม ลองหาหม่องสังสรรค์ ซื้อเนื้อซื้อนี่ไปย่างไปก้อย แต่เนี่ยผมว่า ทุกคนมีหมูกระทะได้จิตใจแน่นอน
อืม สมอยากดี ไม่ได้กินหลายมื้อ
ครับ ข้าวคั่วใหม่ๆ พริกใหม่ๆ หอมห่วยจ้ะ เนื้อสดๆเนี่ย เป็นได้ขี้พงขี้เพี้ยกะต้มจักหน่อยพี่น้อง อย่างอื่นเรากินดิบได้อยู่ เนื้อเนื้อเราก็กินดิบได้ แต่เพี้ยต้มจักหน่อย
ต้มมันสุกๆจักหน่อยเนาะ
อืมครับ
ยายน้องต้มอยู่ร้านนี่ ต้มแล้วก็ ให้มันสองสามเที่ยว จึงค่อยได้เอามาให้ลูกค้ากินเพีย
ต้มมาใส่เกลือครับ ใส่เกลือจังมา ให้มันเดือดบูบูๆเลย
อืม ข้าวเช้ายายน้องกับนายฮ้อยเลย ตั้งใจจะมากินก้อยแซ่บๆ
สำหรับก้อยแบบนี้ แม่น จะกินเวลาใดก็ ว่างจากลูกค้าก็กินเวลานั้น ก้อยแบบนี้นะพี่น้องนะ คันคันมีใบบักเวอร์ ใส่ใบบักเวอร์ แซ่บ หอม หอมกว่าใบมะกรูดอีก มันกินมันกินเฉพาะ เสร็จแล้วก็เอาใบมะกรูดมาคุย คุยก้อยเทื่อนึง
คือเห็นซั่วมันซ่อมผักกะเดาให้ลูกค้ามื้อเช้านี้ก็ หมดแล้วบ่
เบิดแล้ว
หมดแล้วบ่
เหี้ย
<coughs>
เออ
โอ้ลูกค้าเพิ่นกินหมดแล้ว
น่าสิเบิดแล้วมั้งครับ
เกลี้ยงตับเลย ผักกะเดาอันสดๆนะนายฮ้อยเพิ่นเอามาให้
ผักกะเดาลงฤดู
ลูกค้ากิน
ตัว
เพิ่นบอกว่าบ่ต้องบ่ต้องลวกว่าซั่นแม่นหมดกินหมดแอ่งแตงเลย
แซ่บครับผม เพิ่นว่าแซ่บ โอ้ กินแม่แลได้บาดนี้ กินสมอยากอยู่
แซ่บผักกาดหน่อย
นี่แหละครับผม
อืม
อันเมื่อบ้านเฮาเนี่ย มันสิได้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง
แม่นของพี่ของน้องมันแซ่บ
น้องพี่น้องน้อง
อืม
กินลาบกินก้อยนี่ จะไปกินแต่นี เอิ้นกันมากินเลยได้มิตรภาพพร้อมโอ้ยม่วนซื่นโฮแซว อืม
อืม
เรายาปลาปิ้งบ่ปานใดหรอก ได้มิตรภาพแน่นอนกินข้าวมีหยังกับ
แซ่บ แซ่บนะกินแซ่บน้ำใจน้ำใจน้ำพี่น้ำนองนี่ล่ะ
เออ เลี้ยง
<coughs>
เลี้ยงแบบเจือจุนกันนะครับผมมันจะมีความสุข
จ้ะ จ้ะไปพอเฮา
แต่รับคลิปนี้ อย่าลืมจัด นี่แบบนี้แหละครับผม
จ้ะ
เออขับรถให้ระวัง เพราะว่าอยู่บ้านอยู่ ผู้ที่จะเดินทางไปเดินทางกลับ
จ้ะ
ให้ระระมัดระวังครับผม
จ้ะ
เอออันตรายมีทุกรอบด้านเฮาบ่ไปต้นเขาเขาก็มาต้นเฮาฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่าอย่าประมาทนะครับเด้อ
จ้า
สำหรับคนที่อยู่กรุงเทพ เอ่อลมหมอนนอนเสือเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ของนายฮ้อยส่วนมากอะเป็นผู้สูงอายุ
เป็นผู้สูงอายุจ้ะ
ให้กินแซ่บกินนัว ปีใหม่แล้วเด้เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ครับผมร่าเริงแจ่มใส
<laughs> จ้ะ ให้สุขภาพแข็งแรง
ให้ลูกหลานได้หายห่วงจักหน่อย
จ้ะ
แม่นบ่สบายก็ยิ้มยิ้ม ต้อนรับปีใหม่ต้อนรับวันใหม่จักหน่อยเนาะ
จ้ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า